ก็สำหรับ เอ็ม วี วันนี้นะครับก็จะเป็นซิงเกิลของต้อลนะครับที่เป็นเพลงเร็วเพลงแรกนะครับชื่อว่าเพลงประตูนะครับแล้วก็จะประกอบซีรีส์ Love Sick ด้วยนะครับเป็นเปิดซีซั่นสองเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างสนุกสนานเพราะว่าตามคอนเซปต์เพลงคือประตูเนี่ยมันหมายถึงเรื่องราวต่างๆที่อาจจะเป็นความทุกข์ความเศร้าความหวังต่างๆอะไรที่เราปิดตัวเองเอาไว้แต่คือเราเปิดมันออกมาอยากให้ทุกคนมาสนุกด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม จริงๆก็ได้เจอกันตั้งแต่วันอะไรนะแถลงข่าว วันนั้นแล้วนะครับก็ได้พลังจากน้องๆมาเยอะนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็เด็กมากๆแล้วก็สดใสมากๆยิ่งซีซั่นสองนี่โอ้โหเด็กแบบบางคนเด็กมากเลยแล้วก็หน้าตาดีด้วยนะฮะเราดูแก่ไปเยอะเลยครับผม ซีรีส์ได้ดูผ่านๆนะครับก็ถือว่าน้องทุกคนโอเคนะครับก็ โอเคครับผม
Love Sick The Series Freshie Camp นะครับ เอ่อจะพบกับพวกเราได้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มีนานี้นะครับเอ่อเสาร์อาทิตย์ครับผมสองทุ่มห้าสิบถึงสามทุ่มสี่สิบครับผมยังไงฝากติดตามกับพวกเราด้วยนะครับ เอาในเนื้อหาก็จะมีเก้าก็จะมีเก้าสัปดาห์นะใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับแล้วก็จะมีแบบโค้ชคอยเข้ามาแนะนำค่อยมาสอนอะไรอย่างเงี้ยครับให้พวกเราแบบได้พัฒนาตัวเองกันขึ้นไปครับ
ครับแล้วก็สำหรับ เอ็ม วี ตัวนี้นะครับอยากให้ติดตามชมนะครับปลายเมษายนนะครับได้ดูกันแน่นอนนะฮะรับรองว่าน้องๆทุกคนจะมาสร้างความสนุกแล้วก็เอาความสดใสมาฝากนะครับแฟนๆ Love Sick ตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะฮะติดตามกันต่อไปด้วยนะครับแล้วก็เชียร์ให้กำลังใจน้องๆซีซั่นใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับผม